ท่านแรกค่ะก็คือโค้ชชุมพลค่ะท่านที่2เลยนะคะโค้ชออนอนงค่ะและท่านที่3โค้ชปานารีนั่นเองค่ะโค้ชเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เกินฝันต่อไปแล้วใช่ไหมคะคนสามารถที่จะมีรายได้หลักแสนได้ ยังไงคะ
แน่นอนครับแน่นอนเลยครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของคอร์สเนี้ยนะครับ
ค่ะ
เราออกแบบมาเพื่อสนับสนุนครับผู้ประกอบการ
อืม
หรือเจ้าของธุรกิจที่เขาอยากมีองค์ความรู้
ค่ะ
ที่มันเหมาะกับยุคใหม่เนี่ยแหละครับเนาะเราก็เลยแบ่งออกเป็นทั้งหมด
อืม
3 กลุ่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกคือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว แต่อยากจะเปิดธุรกิจใหม่ๆเพิ่ม
ค่ะ อ่า
และธุรกิจนั้นเนี่ยจะต้องเป็นเทรนด์ของโลกด้วย
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราตอบสนองเลย กลุ่มที่ 2นะครับก็คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
อืม ค่ะ
ที่เคย suffer มากๆเลยครับกับการแบบต้องไปยิง ad แบบเดิมๆ
อืม
แล้วก็หาวิธีการใหม่ๆ ซึ่งหาไม่ได้
อืม
ก็ต้องไปแบบก็เรียกว่าสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับและกลุ่มสุดท้ายเนี่ยอันนี้สำคัญเลยคือกลุ่มประชาชนทั่วๆไปอะครับที่ต้องการรายได้เพิ่ม
ค่ะ อืม อืม
หรือมองหาธุรกิจใหม่ๆ แต่ no idea ครับ
อืม
ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้ทำยังไง ดังนั้นเนี่ย YouLike เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบเลย
ค่ะ
เพราะเรามีทั้งสินค้าให้นะครับ
ค่ะ
เรามีระบบ backup ให้
อืม
เรามี database เรามีแอปพลิเคชันใหม่ๆ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญคือคอร์สสร้างยอดแสนอันนี้แหละครับ
โอ
จะเป็น้ตัวเติมเต็มให้กับเขาเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้อย่างมืออาชีพมากยิ่งขึ้น
อา โอ้โฮ
แล้วที่สำคัญเกิดรู้ไหมครับ
ค่ะ
เกิดผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนเลยครับ
นี่แหละหลายคนอยากเห็นผลลัพธ์แล้วไม่ต้องรอนานนะคะคือได้รวดเร็วด้วยเนื้อหาของคอร์สจะเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับ
เนื้อหาของคอร์สเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเรามองว่าเวลาทำธุรกิจมันไม่ใช่แค่ทำออนไลน์เป็นหรือขายของเป็น
อา
เราก็เลยมีการเซตว่าเรียนเรื่องของธุรกิจนะคะ เพื่อที่จะกรอบความคิดแล้วก็ให้รู้กระบวนการทั้งหมดในการทำธุรกิจก่อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ส่วนที่ 2 เลยแน่นอนเรื่องของการขายและสินค้าเป็นเรื่องหัวใจสำคัญ
อืม
เพราะว่าถ้าทำธุรกิจเป็นแต่ว่ายอดขายไม่มีไม่เกิดนี่จบเลยรายได้ไม่เข้าฉะนั้นเราจะสอนในเรื่องของสินค้าในเรื่องของการขายด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ทั้งสินค้าแล้วก็การขายเนี้ยต้องบอกว่าจะเป็นในลักษณะที่ขายไม่เป็นเข้ามาเพื่อที่จะขายสินค้าให้เป็นก็ได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเข้าแล้วยังไม่มั่นใจอีกไปพาคนนะคะ
อ๋อ
เพื่อที่จะเข้ามาฟังแล้วมีคนขายให้ด้วย แล้วสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของออนไลน์
อ๋อ
ซึ่งออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ
เออ
เพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไปข้างหน้ามันไม่ถอยหลังมาละแต่ประเด็นคือทำยังไงที่เป็นออนไลน์เราเลือกมาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้สำหรับการทำธุรกิจจริงๆ
ค่ะ อืม โอ้โฮถือได้ว่าแตกต่างจากคอร์สทั่วไปเลยนะคะทีนี้สินค้าของ YouLike มีอะไรบ้าง
โอ้โห สินค้าเนี่ยค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะสินค้านี่คือต้องเป็นสินค้าที่โดนเป็นสินค้าที่ขายได้
ค่ะ อา
โดนและได้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าก็เลยเป็นกลุ่มสุขภาพและความงามที่ตอบโจทย์กับคนในยุคนี้ คนยุคนี้มองหาค่ะทำยังไงให้สุขภาพดีทำยังไงให้ภูมิคุ้มกันดีมาเลย
เออ
เครื่องดื่มนะคะ จากผลไม้ที่เรียกว่า superfruit นะคะ
ค่ะ
ดียังไง เป็นผลไม้ที่มีนวัตกรรมเนี่ยที่ได้รับการรับรองเนี่ยจากรางวัลระดับโลกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดื่มไปมีเขาเรียกว่าผลตอบรับมากมายจากผู้บริโภคนะคะทำให้เกิดการซื้อซ้ำสูงมากก็คือมากิพลัสนั่นเอง
ค่ะ
ต่อมาอะไรอีกที่เป็น product ขายดีนะคะ
ค่ะ
ก็คอลลาเจนแมทริกซ์ค่ะ เป็น product ที่ขายดีมากๆของเราแล้วก็เกิดการซื้อซ้ำเนี่ยสูงสุดนะคะ
อืม
เพราะอะไร เพราะผลลัพธ์ค่ะที่เขาได้จากการทานเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยก็คือไม่เคยมาซื้อกล่องเดียวนะ มาซื้อที 3 กล่อง 4 กล่องอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นใช่ค่ะ
เบิ้ลเลย
เพราะฉะนั้นนี่คือสินค้าที่เรียกว่าได้และโดนของเราค่ะ
ค่ะเอ๊ะแล้วแบบนี้ยอดขายที่มันจะมาเป็นแสนอย่างเงี้ยคือราคาค่าคอร์สนี่มันจะต้องแพงตามยอดที่จะมาด้วยหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห คืออยากจะบอกเลยค่ะว่าถ้าไปหาเรียนเอาให้แบบว่าครบกระบวนการอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือต้องมีหลายพันบาทมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะก็โปรโมชั่นเลยจาก 5,000 เนี่ยเหลือ
เออ อ่า ค่ะ
299 ทีนี้เรามองว่าเฮ้ย
โอ้
299 เนี่ยมันมีผลลัพธ์ไหมอยากจะบอกว่ามีตัวอย่างของคนที่เขามาเรียนรู้เนี่ยจากอย่างมีตัวอย่างเจ้าของประกอบการนะคะ
ค่ะ อืม
ผู้ประกอบการเป็นเจ้าของโรงแรมในต่างจังหวัด ก็มาเรียนงงๆ แล้วก็ไปชวนเพื่อนมา
อืม
เอามาฟังสักพัก เอ้า ไม่ถึงเดือน
ค่ะ
สร้างยอดขายได้ 500,000 บาทอันนี้คือปรากฏการณ์ในเดือนที่แล้ว
โอ้โห อืม
หรือมีคุณแม่ค่ะ มาฟัง เอามาฟังปุ๊บแรก ๆ ก็ฟังปุ๊บอ่ะไหนลองใช้สินค้าสิ ปรากฏมาลงเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นว่าภายใน 10 วันค่ะ สร้างยอดขายได้เนี่ย
อืม
100,000 บาท
โอ้โห
นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างเลยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมาเรียนเถอะค่ะแล้วก็เรื่องของรายได้หลักแสนเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลเกินจริงๆเลยนะคะคุณสามารถทำยอดขายได้เพราะฉะนั้นคนที่สนใจติดต่อได้ทางไหนคะ
อ๋อได้เลยครับ ก็คือใส่แฮชแท็กนะครับ
ค่ะ
สร้างยอดแสนก็สร้างยอดแสนก็ได้ใน Facebook อะนะครับ
อ่า ค่ะ
หรือนะครับนี่เลยครับ 02 002 8888 นะครับหรือจะเป็น
อ่า ค่ะ อ่า
LINE add ก็ได้นะครับ You Life Space ครับผม
ค่ะ เนี่ยง่ายๆเลยนะคะคุณสามารถที่จะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าการมีรายได้หลักแสนไม่ใช่เรื่องยากต่อไปนะคะและที่สำคัญแล้วสินค้ามั่นใจได้สินค้าจาก U-Life นั่นเองนะคะวันนี้ขอขอบคุณโค้ชทุกท่านมากขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ